084 550 8666 084 550 8777
ที่สุดของรายการวาไรตี้ที่คุณต้องดู ที่สุดแห่งสถานีโทรทัศน์ด้วยรายการคุณภาพที่อัดแน่นเต็มทุกอารมณ์กับ Five Channel ที่สุดแห่งรายการแห่งประวัติศาสตร์ก้าวผ่านตำนานมากกว่า 88 ปี อาจารย์ประสานสินจารุ รวมโดยอาจารย์เก่งกาจจงใจพระในรายการเซียนสยาม ที่สุดแห่งรายการท่องเที่ยวกับพิธีกรอารมณ์ดีดีจิ๊กนวรัตน์ยุตนันท์ในรายการพักบ้างอะไรบ้าง ที่สุดแห่งรายการเสริมสร้างชีวิตคู่ดำเนินรายการโดยกูรูผู้รู้จริง อากังฟูไทยเพย์บอย ในรายการเพศศึกษา 25 น ที่สุดแห่งความคิดสร้างสรรค์จากสมองวัยคิดด้วยจินตนาการของน้องๆวัยใสดำเนินรายการโดยกัปจักริน ในรายการคิดอย่างคิด ที่สุดแห่งวงการโหราศาสตร์ที่รวบรวมสุดยอดนักพยากรณ์มากที่สุด อาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญหมอปลายพรายกระซิบอาจารย์เทพพรหมเทวบุตร อาจารย์เอกรังจิตลิขิตชะตา อาจารย์นัทหมอดูซุปตา และอาจารย์มดทาโร่และอีกหลากหลายรายการที่คุณต้องดูไฟอัปเดตพบกับข่าวสั้นเศรษฐกิจสังคมและภูมิภาค สวัสดียามเช้ากับอาจารย์เก่งกาจ Check in Thailand วิถีธรรม เกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองหนึ่งในไทยแลนด์ อาคันตุกะ แสงส่องธรรม ไทยธรรม คิดใจให้ธรรมโหวันวานกดกิ่งอมตะหนังไทย ทาง Five Channel PSI ช่อง 51 GMMZ ช่อง 203 Big4 ช่อง 194 True ช่อง 170 Dtv ช่อง 52 DynaSat ช่อง 154 IPM ช่อง 185 หรือชมผ่านแอปพลิเคชัน MVTV และสดพร้อมกันใน www.mvtv.co.th
ขอเชิญกราบนมัสการบูชาท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมมหาราชิกา นายักษ์และนาเทพ และท้าวเวสสุวรรณปางนั่งบัลลังก์รับทรัพย์ เพื่อขอพรบารมี ความมั่งมีสีสุข เงินทองโชคลาภเดชอำนาจ ค้าขายมั่งคั่ง คุ้มครองปกปักรักษา ให้ลาบรื่นปราศจากศัตรูหมู่มารตลอดปีพุทธศักราช 2559 นี้ ทุกท่านที่จะมากราบไหว้โปรดเตรียมกุหลาบแดง 9 ดอก และขอเชิญเช่าบูชาท้าวเวสสุวรรณขนาดห้อยคอ รุ่นใหม่ล่าสุดหน้ายักษ์และหน้าเทพ รับทรัพย์และเก็บทรัพย์บูชาองค์ละ 1,500 บาท สอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งจองได้ที่ 0819033217 0807722899 0927793388 และ 028717078
Om Bajrape Om Namo Arya
แหมคุณผู้ชมครับยิ่งดึกยิ่งเข้มข้น SMS ถล่มทลายจริงๆนะขอบคุณนะทุก SMS ทุกข้อความดีๆทุกกำลังใจทุกสายโฟนอินนะ จริงๆเนี่ยรายการของอาจารย์ชื่อว่ารายการพลังชีวิต เป็นหนึ่งรายการดีๆที่ผู้ใหญ่เมตตาจัดสรรให้ก็ถึงได้มีโอกาสมานั่งทำตรงนี้นะครับแล้วก็ หวังว่า รายการของอาจารย์จะเป็นกำลังใจเป็นที่พึ่งของผู้ชมในยามยาก ในยามที่เราทุกข์ในยามที่เราหมดกำลังใจในยามที่เรามองหาใครไม่เจอเมื่อเรามาเปิดเจอรายการของอาจารย์แล้วเนี่ย มันได้กำลังใจ มันมีจุดยืนของตัวเองซึ่งเราจะต้องฝ่าฟันเราจะต้องสู้ให้ได้คือคนอื่นเนี่ยมันทุกข์กว่าเรามีเยอะมันลำบากกว่าเรามีเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ควรจะให้กำลังใจตัวเราเองและครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุด ครอบครัวเนี่ยถ้าเราเข้มแข็ง สิ่งร้ายๆภายนอกก็จะมาทำอะไรครอบครัวเราไม่ได้เพราะเราเข้มแข็งเราสามัคคีกัน นะฮะ แล้วก็การทำบุญเนี่ย เป็นการเสริมสร้างสติปัญญาให้เราเนี่ยเข้มแข็ง ในการสวดมนต์ในการไหว้พระเนี่ยนะเป็นก่อเกิดพลังและบารมีเวลาเราเจอปัญหาทุกๆเวลาเราเจอปัญหาหนักๆเนี่ย เราจะเข้มแข็งเราจะผ่านพ้นได้แต่บางคนเนี่ย ไม่เคยไหว้พระ ไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยเข้าวัดเมื่อเจอปัญหาต่างๆที่มันทุกข์เข้ามาหาตัวเราเนี่ยจะผ่านพ้นไม่ได้เพราะอะไร เขาขาดสติ ขาดความตั้งมั่น มันก็ รับไม่ได้ ทนไม่ได้ ตุ้มไม่ได้ แต่อาจารย์ผ่านได้หมด สติดี เข้มแข็งที่สุดขอบอกและเก่ง มาก และถ้าเป็นคนที่ตัดอะไรแล้วตัดเด็ดขาดขอบอกไม่เอาคือไม่เอา สุด และใจดีมากกล้าแจกกล้าให้มาก จริงๆถามเจ๊ถามลูกศิษย์ทุกคนดูได้ ขอบอก สำคัญทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ใจ ขอบอก เจ๊บางครั้งบอกว่า เวลาอาจารย์ช่วยเหลืออะไรคนหรือลูกศิษย์เนี่ย อาจารย์จะจริงใจทุกคนเต็มที่คือจะช่วยส่วนเสริฐอะไรอาจารย์จะทำเต็มที่มันก็เลยสำเร็จได้ผลเร็ว เพราะเราจริงใจเราไม่ได้หวังผลตอบแทน เหมือนอย่างอธิษฐานจิตอะไรต่างๆเนี่ย ทำไมคนเอาไปบูชาแล้วคนเอาไปฐานแล้วมันใช้ได้ผลเพราะเราใส่ใจในการทำใส่ใจในการสร้างใส่ใจในการหาใส่ใจในรายละเอียดทุกสิ่งอย่าง มันก็เกิดผลและของเราได้ใช้แล้วเราได้บูชาแล้วเราได้ลองแล้วมัน work และของนั้น เขาเอาไปและเงินเนี่ยเรามาทำสร้างจริง มันก็เป็นบุญสองต่อไง มันก็เกิดผล เพราะอาจารย์ไม่ได้ไปผ่อนบ้านไม่ได้ไปผ่อนรถ สดทุกอย่าง เขาบอก นะมันก็เกิดประโยชน์เกิดบุญไง โดยไม่โลภ ไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันช่วยคนแล้วฉันต้องหวังเงินเดือนนี่คือโลภมันก็ไม่เกิดบุญเทวดาจะช่วยไหมล่ะเทวดาผมก็ไม่ช่วย แต่ถ้าเราให้อ่ะปุ๊บอ่ะ เอ้ยอีนี่จิตเมตตาอ่ะ ราบรื่นคล่องผ่านพ้นจบข่าวอ่ะมีสายเปิดสายมานะจ๊ะอ้าว SMS หน้าจอนะ SMS หน้าจอที่นี่บอกว่าการงานการเงินบูชาพระอะไรดีคะใส่ท้าวเวสสุวรรณดีครับ นะฮะแล้วก็ท่านนี้บอกว่าชื่ออาทิตย์นะครับนามสกุลจันสิงห์นะเกิดปี 2533 ใส่พระอะไรดีครับท้าวเวสสุวรรณดีลูกที่สุดเลยขอบอกนะฮะแล้วก็ท่านนี้บอกว่าชื่อว่านิดานามสกุลเพชรย้อยนะครับเกิดวันเสาร์ปีเถาะ2518 บูชาอะไรดีใส่ท้าวเวสสุวรรณครับตัวคุณระวังโรคกระเพาะระบบลำไส้พยายามกินข้าวให้ตรงต่อเวลาแล้วก็ ชอบแบบมวนท้องมันเหมือนไม่มีลมอยู่ในท้องแล้วก็กินอะไรกินขิงกินน้ำขิงกินไก่ผัดขิงผัวผัดขิงยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินยาธาตุน้ำแดงของวิทยาสมอันนี้ work ง่ายๆนะครับแล้วก็ท่านที่บอกว่าชื่อธัญรัตน์นะครับปฐมธนาพรน่าจะเปลี่ยนชื่อมาเกิดปี 2500 นะถามเรื่องบ้านเลขที่ดีไหมดีครับบ้านเราอยู่ดีครับอย่าไปถามคนอื่นบ้านเรารู้จักปัดกวาดทำความสะอาดเช็ดถู work เจ้าที่เจ้าทางน่ะเขาก็ชอบสิ่งที่สะอาดของสวยของงาม ใครจะมาชอบสิ่งสกปรกล่ะก็เหมือนเราแหละถ้าบ้านสกปรกเราอยากอยู่ไหมล่ะ ใช่ปะ จบง่ายๆชัดเจนนะแล้วก็ท่านที่บอกว่าชื่อบุปผานะครับเกิดปี 2509 วันพุธกลางคืนอาชีพ car care ดีไหมดีแต่ไม่ work เพราะได้เงินมาได้มาหมื่นจ่าย2ได้2จ่าย3ได้บริวารไม่ค่อยจะดีเดี๋ยวมาเดี๋ยวออกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะเอาแผ่นยันเพชฌฆาตเลิกแขวนไว้หน้าออฟฟิศหรือแขวนบูชาไว้ที่สุด มาก ที่สุด แผ่นเล็กก็ได้แผ่นเล็กเหลือเท่านี้เหลือไม่เยอะอ่ะมีสายคุณกันธิกานะฮะอยู่จังหวัดเชียงรายกับเจ้า คุณกันธิกาครับ ปิดเสียงทีวีนะคะปิดเสียงทีวีก่อน คุณกันธิกาปิดเสียงทีวีครับ
ค่ะ จะถามให้ลูกสาวค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวอยู่อำเภออะไรเชียงรายเนี่ย เชียงรายอยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอเชียงของค่ะ
จากเชียงของติดตามดูรายการบ่อยไหมครับ
อยู่ดูบ่อยค่ะ แต่แม่ดูแต่ลูกไม่ได้ดูค่ะ แยกกันว่าจะดูให้ลูกสาวค่ะ
จะดูให้ลูกสาวทำไมครับไหนว่ามาสิ
อายุ เกิด2526ค่ะ
2526 ปีกุลอ่ะวันอะไรครับ
ค่ะ วันเสาร์ เกิดวันเสาร์อัน อะไร
อ้าวจบแล้วจะดูให้ลูกสาวทำไม
เพราะว่าอะไรมันก็มาพึ่งแม่อยู่ตลอดค่ะ ดวง
ก็แม่เสือกให้มันก็แม่เสือกให้มันพึ่งเยอะลูกแง่2
ยังไงไม่รู้
ขวบไงเลี้ยงไม่โตไง
มีครอบครัวไปแล้ว แยกไปแล้ว แต่มันยังมาพึ่งแม่อยู่
ก็แม่เลี้ยงลูกเป็นลูกแง่2 ขวบไง
<laughs>
อะไรก็เฮ้ย
ไม่ช่วยก็สงสาร
มึงมีเดี๋ยว ฟังเฮ้ยมึงมีตังค์หรือเปล่าวะเฮ้ยลูกมึงกินนมมายังวะเฮ้ยมาเอาลูกมึงมาให้กูเลี้ยงนี่มา ก็สารแนน่ะ ใช่ปะล่ะแล้วจะมาถามเพื่อก็อยู่ที่ตัวพี่เองอ่ะพี่ก็เลี้ยงลูกไม่เป็นน่ะ อาจารย์เนี่ยนะ ไม่เคยโทรศัพท์หาเตี๋ยแม่แล้วแม่ เขาทุกข์ เขาไม่สบายใจเขาเครียดไม่เคยเลย ไม่เคยสร้างความไม่สบายใจให้เตี๋ยกับแม่เลยขอบอกมีแต่เตี๋ยกับแม่เฮ้ย
ค่ะค่ะอาจารย์น่ะดีมากเลยค่ะ
นี่ มี 3,000 มี 3,000 เปล่าวะ เฮ้ยมี 5,000 เปล่าวะเตี่ยจะไปตัดแว่นมาป่าหรอกกูยีกีโดนยีกีกินนะสิ ให้ไป เฮ้ยมึงดูพายกูหน่อยดิแท้ไหมวะเตี่ยแก่แล้วจะไปเช่าของปลอมมาเพื่อเฮ้ยเป็นเซียนพระส่องให้ปลอมเนี่ยเช่าทำไม ไม่ต้องเลยเก็บเงินไว้กิน <laughs> พูดแล้วนึกถึงว่า เพราะว่าอาจารย์ทำรายการโทรทัศน์ตั้งแต่ปี 49 เตี่ยแม่อาจารย์จะดูรายการของอาจารย์ทุกพุธ แล้วพอจบรายการแล้วเนี่ย อาจารย์ก็จะโทรศัพท์ไปถามว่าวันนี้เป็นไงลูกตัวเองเก่งไหม มึงเก่งมากมึงสอนให้คนกตัญญูรักพ่อรักแม่ดีมากกูภูมิใจในตัวมึงนะ เนี่ย มันภูมิใจไงแต่หลายๆคนจะทำไม่ได้ ไปยิงเขาตาย ไปถีบรถจักรยานเขาล้ม แล้วก็ให้พ่อแม่ออกมาขอโทษคือมึงจะก่อนมึงจะทำมึงทำไมไม่คิดวะคือมึงจบสูงกว่ากูนะกูเนี่ยจบน้อยกูยังคิดเป็นเลย อะไรประมาณเนี้ย คือหลายๆคนเนี่ย จะคิดถึงพ่อถึงแม่ตอนไม่มีตังค์ตอนที่ทุกข์แต่เวลามึงมีความสุขเนี่ยมึงจะไม่นึกถึงพ่อนึกแม่อีเนี่ยชั่ว อาจารย์เนี่ยจะทุกข์จะสุข จะนึกถึงเตี่ยแม่ตลอด ประมาณนี้
ค่ะ
อ่ะว่าไป